สวัสดีครับก็วันนี้นะครับแดด ร้อนๆนะครับบรรยากาศได้นะครับก็ เลยจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเจ้าสิงโตจูเนียร์นะครับกับเจ้าปิ่นโต นะครับมาอาบน้ำ นะครับตาบอาบแดดนะครับแล้วก็บำรุงอาบน้ำทำสาวแม่ฝากผสมนะครับทั้งสองแม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแม่ฝากผสมสิงโตจูเนียร์กับ ฝากผสมสิงโตจูเนียร์ทั้งสองแม่นะครับนี่ครับ ก็มาอาบแดดนะครับผ่อนคลายนะครับนี่ครับ อาบน้ำบำรุงนะครับช่วยได้เยอะนะครับ ทำให้ไก่ไม่เครียดนะครับไก่ก็จะได้ไม่เครียดแล้วก็สบายตัว สังเกตนะครับเวลาไก่มันโดนแดดเนี่ยครับ นะครับก็จะมาตากแดดผึ่งแดดอย่างเงี้ยครับ ผ่อนคลายนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องอันนี้เอาพอขนแห้งๆหอบๆหน่อยนิดๆนะครับแล้วก็เอาไปกินน้ำกินหญ้านะครับแล้วก็เข้าล็อกผสมนะครับ โอเคนะครับผม